สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Youth Connect กันอีกครั้งหนึ่ง ในทุกๆเดือนที่ หก หรือว่าเดือนมิถุนายนที่เพิ่งผ่านพ้นไป ทุกๆปีหลายเมืองใหญ่ ทั่วโลกทุกมุมโลก รวมถึงที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามเราด้วยนะครับ คงจะไม่ใช่ภาพที่น่าประหลาดใจอะไรถ้าคุณผู้ฟังนะฮะได้พบเห็นกลุ่มคนจำนวนมากที่ใส่เสื้อสีสันฉูดฉาด รวมตัวกันเดินพาเหรดพร้อมกับสะบัดธงสีรุ้งไปมานะฮะ เหตุเพราะช่วงเวลานี้ของทุกๆปีที่ผ่านมามักเป็นที่รับรู้กันอย่างกว้างขวางในฐานะของเดือนแห่งการเฉลิมฉลองความหลากหลายทางเพศ หรือที่เรียกกันติดปากว่า Pride Month และก็เป็นอีกเดือนสำคัญที่ผู้คนจากชุมชน LGBTIQN นะรวมถึงผู้ที่สนับสนุนหลักความคิดความเท่าเทียมกันทางเพศนะฮะออกมาเดินขบวนแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ของความเท่าเทียมทางเพศ จะออกมาเดินขบวนกันจัดกิจกรรมหรือว่าเปิดวงพูดคุยสนทนาถกเถียงให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเพศที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงนะครับ ถ้าเรามองย้อนกลับไปในในอดีตในหลายทศวรรษที่ผ่านมาเหมือนกับใน อี พี ที่ผ่านมานะครับ ก็ได้เห็นความที่เป็นพัฒนาการนะของการเรียกร้องสิทธิความเท่าเทียมในเรื่องความหลากหลายทางเพศ มาจนถึงณปัจจุบันนี้ประเด็นเรื่องของเพศที่เรารับรู้นั้นมันช่างแตกต่างกันออกไปมากเมื่อเทียบกับอดีตนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่ในวงสนทนาของนักวิชาการเท่านั้น แต่ในการรับรู้ของผู้คนส่วนใหม่ส่วนใหญ่นะครับ ความเข้าใจมุมมองและทัศนคติต่อเพศนั้นได้กลายเป็นพลวัตที่มาขับเคลื่อนผันเปลี่ยนตลอดเวลาตามองค์ความรู้ที่พัฒนาถูกพัฒนามาเรื่อยๆนะฮะความหมายของคำว่าเพศในยุคสมัยนี้ มันจึงซับซ้อนและก็ไปไกลกว่าคำนิยามบนหน้าหนังสือเรียนสุขศึกษาในอดีตและที่สำคัญไม่ได้ไม่ได้แบ่งความเป็นมนุษย์แค่หญิงกับชายเท่านั้นอีกต่อไปครับคำว่า sex gender sexuality ไม่ได้มีความหมายเพียงแค่ความหมายเดียวเท่านั้นครับ ในปัจจุบันนี้คำที่เกี่ยวข้องกับเพศนั้นถูกนิยามแตกต่างแตกแขนงกันยิกย่อยออกไปมากมาย โดยไม่ได้หมายถึงแค่เพศที่เป็น ไม้บรรทัดสำหรับการจำแนกมนุษย์ตามอวัยวะเพศอีกต่อไปแล้ว แต่เราจะได้ยินคำว่าเพศสรีระ เพศสภาพ หรือเพศวิถีผ่านหูผ่านตากันมากขึ้นครับ โดยแต่ละคำเนี่ยมันล้วนมีความนิยามความหมายเฉพาะเจาะจง ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามันแตกต่างกันอย่างไร มาที่คำแรกกันครับ เพศสรีระ หรือว่า เซ็กส์ หมายถึงลักษณะทางเพศที่ถูกกำหนดโดยปัจจัยทางกายภาพ หรือชีววิทยา เช่น อวัยวะเพศ โครโมโซม ฮอร์โมน ลักษณะทางกายวิภาค อะไรอย่างเงี้ย ส่วนคำว่าเพศสภาพ หรือว่า gender เนี่ย หมายถึงบทบาท พฤติกรรม และคุณลักษณะทางเพศที่สังคมกำหนดให้ผู้คน และคำว่าเพศวิถี หรือว่า sexuality หมายถึงลักษณะทางเพศที่เกี่ยวข้อง กามารมณ์ ความรู้สึกดึงดูด อารมณ์ปรารถนาทางเพศ หรือความรักใคร่ชอบพอ นอกจากนั้นครับคุณผู้ฟังนะฮะ อีกหนึ่งคำศัพท์ยอดนิยมที่ถูกเอ่ยถึงมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในช่วงหลายปีที่ผ่านมา นั่นก็คือคำศัพท์ที่ใช้เรียกแทนกลุ่มที่ของผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศหรือว่า LGBTIQN แม้ตัวอักษรทั้งหกนี้นะครับจะปรากฏนะด้วยตัวอยู่บนแทบจะทุกหนแห่งตามป้ายโฆษณาในหนังในละครในซีรีส์นะครับหรือว่าช่องทางการสื่อสารมากมายแต่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าแต่ละตัวอักษรเนี่ยมันสื่อถึงบุคคลที่นิยามตัวตนตามกลุ่มอัตลักษณ์ทางเพศต่างๆดังต่อไปนี้นะครับที่ผมจะอธิบายอักษรตัวใหม่ๆที่มันเพิ่มเข้ามาไม่รู้ว่าต่อมาจะมีคำต่อท้ายจาก แอล จี บี ที แล้วก็มา I มา T มา I มา Q มา N ต่อมาจะมีตัวอักษรไหนมาต่อกันอีกนะคุณผู้ฟังนะครับแต่ว่าณปัจจุบันนี้เรามาดูอักษรตัวแรก L ที่ทุกคนนั้นรู้จักกันดีก็คือ lesbian นะฮะหรือว่าหมายความว่าผู้หญิงที่มีรสนิยมทางเพศที่ชื่นชอบผู้หญิงด้วยกันส่วนตัวอักษรที่สอง G นะก็คือเกย์บุคคลที่ชื่นชอบผู้ที่มีอัตลักษณ์ทางเพศตรงกับตนเองนะโดยในบริบทสังคมไทยเนี่ยมักเข้าใจว่าเกย์หมายถึงผู้ชายที่มีรสนิยมทางเพศชื่นชอบผู้ชายด้วยกันนะครับอันที่จริงไม่นะครับจะเป็นหมายถึงบุคคลที่ชื่นชอบในอัตลักษณ์ทางเพศที่ตรงกับตัวเองครับส่วนตัวอักษร B ย่อมาจาก bisexual ก็คือบุคคลที่มีรสนิยมทางเพศชื่นชอบทั้งเพศเดียวกันแล้วก็เพศตรงกันข้ามกับตัวเอง อักษรตัว T นั้นก็ย่อมาจาก transgender คือบุคคลที่แสดงอัตลักษณ์ทางเพศตรงกันข้ามหรือแตกต่างไปจากเพศโดยกำเนิดของตัวเอง อักษรตัวต่อมาครับ I ก็คือ intersex นะฮะหมายถึงบุคคลที่มีสรีระทางเพศหรือว่ารูปแบบโครโมโซมที่ไม่ตรงกับลักษณะของชายหรือว่าหญิง หรืออาจจะมีลักษณะของทั้งชายทั้งหญิงนะครับ คำต่อมานะฮะ คือ queen ก็คือตัว Q นะฮะหมายถึงคำศัพท์ที่บุคคลนะส่วนมากมักจะเป็นคนรุ่นใหม่ครับที่ใช้อธิบาย อัตลักษณ์ทางเพศของตนเองที่สื่อถึงการปฏิเสธ กฎเกณฑ์หรือว่ากรอบต่างๆที่เข้ามากำหนดเกี่ยวกับ เรื่องของเพศ ส่วน N ตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะฮะ N หรือว่า non ก็คือ non binary เป็นคำศัพท์ที่ บุคคลใช้อธิบายอัตลักษณ์ทางเพศของตนเองว่าอยู่นอกเหนือการจัดหมวดหมู่ในเรื่องของ หมู่เพศ ที่มีแค่ ชายหรือว่าหญิง และยังเป็นศัพท์ที่ใช้ทลายการจัดระเบียบบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศว่าต้องดำรงชีวิตให้สอดคล้องกับค่านิยมชายหญิงเท่านั้นล่ะครับ ทั้งนี้นะฮะ ในแวดวงสนทนาเรื่อง การถกเถียงทางเพศนะครับ นอกจาก LGBTIQN แล้วยังมีเพศวิถีและอัตลักษณ์ทางเพศอีกมากมายที่พูดถึงพูดเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆในสังคมนะ ไม่ว่าจะเป็น asexual ซึ่งหมายถึงผู้ที่ปราศจากแรงดึงดูดหรือว่าแรงปรารถนาทางเพศ หรือว่า pansexual ก็หมายถึงผู้ที่ มีแรงดึงดูดกับบุคคลทุกรูปแบบโดยไม่คำนึงถึงเพศสภาพอย่างนี้เป็นต้นนะครับ โดยในแวดวงวิชาการที่ศึกษาเรื่อง gender study เนี่ยมองว่าองค์ความรู้เกี่ยวกับนิยามคำศัพท์เรื่องของความหลากหลายทางเพศ ควรทำให้ลื่นไหลไม่ยึดติดในกรอบใดกรอบหนึ่ง เพราะในอนาคตเมื่อองค์ความรู้ของเพศมนุษย์ก้าวล้ำไปเรื่อยๆนะฮะ อาจปรากฏตัวอักษรซึ่งแสดงอัตลักษณ์ทางเพศกลุ่มใหม่ๆเกิดขึ้นเรื่อยๆ ต่อไปจนไม่รู้จบก็ได้ครับ ครับปัจจุบัน ประเด็นเรื่องเพศ กระจัดกระจายไปหลากหลาย มิติเลยทีเดียวนะครับ หลากหลายมิติของชีวิตรวมถึงสื่อบันเทิงอย่างภาพยนตร์ ซีรีส์ที่เราเสพกันอยู่ทุกวัน ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ มีความ พัฒนามีการพูดถึงถกเถียงกันในทุกแวดวงรวมถึงสิทธิเสรีภาพต่างๆมากมายนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการแต่งกายของนิสิตนักศึกษากันด้วยนะครับ เรื่องของการแต่งกายไม่ตรงกับเพศกำเนิดเนี่ยมันเคยเป็นประเด็นร้อนเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมาแล้วที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับ นักศึกษาชายที่แต่งหญิงตามเพศสภาพของตนเอง ก็ถูกครูอาจารย์เชิญออกนอกห้องเรียนเมื่อทราบว่าเป็นนักศึกษาชายนิสิตชาย พร้อมทั้งสบประมาทเชิงว่า นิสิตคนนี้วิกลจริต นั่นคือเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อหลายปี แต่เมื่อมีหลายเคสเข้านะครับที่สามารถ ยื่นเรื่องร้องเรียนจนสามารถแต่งตัวตามเพศสภาพได้ก็อย่างอย่างเคสของน้องที่ อยู่มหาวิทยาลัยทางเหนืออย่างเงี้ยนะครับแต่ถึงอย่างไรนะครับหลายสถาบันก็เล็งเห็นถึงความเป็นไปได้ในโลกปัจจุบันที่เพศสภาพเนี่ยไม่ได้ถูกจำกัดไว้แค่เพศกำเนิดหญิงเท่านั้นหรือว่าชายเท่านั้นก็เปิดให้มีความหลากหลายให้เกิดขึ้นและก็เติบโตและก็เท่าเทียมมากขึ้นหลายมหาวิทยาลัยนะครับบางคณะก็ได้มีการออกแบบชุดนักศึกษาที่เหมาะสมกับเพศสภาพอย่าง อย่างชัดเจนขึ้นนะครับ ส่วนตัวแล้วนะครับแม้จะไม่ได้ คิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของการ แต่งกายแต่การขยับเรื่องของความเท่าเทียมความหลากหลายทางเพศ โดยมหาวิทยาลัยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการขับเคลื่อนที่ เป็นอีกก้าวหนึ่งในการชี้นำสังคมได้เป็นอย่างดี วันนี้ รายการของเรานะครับก็นำเสนอมุมมองเกี่ยวกับความหลากหลายทางเพศโดยเฉพาะเรื่องราวที่เป็นประเด็นที่อยู่ในความสนใจ ของกลุ่ม LGBTIQN กันมาสอง ซีรีส์กันแล้วนะครับส่วนซีรีส์ในถัดไปนั้นจะเป็นอะไรมาฝากกันบ้างนะครับคุณผู้ฟังก็ต้องติดตามดูนะครับกับ Youth Connect ในซีรีส์นี้นะครับลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ